สวัสดี เอฟ ซี สายบุญ ทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สองนะครับหลังจากที่ ช่วงแรกก็นั่งพักตอนนี้ก็ได้ออกเดินทางต่อนะครับ สำหรับช่วงสายๆนี้นะครับ ก็เพื่อจะไปพัก ที่ วัดโชติการามนะครับ บ้านโนนสว่างนะครับ ตำบลวังม่วง อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัด ขอนแก่นนะครับก็ยังเดิน ในช่องทางธรรมชาตินะครับที่อยู่ตามไร่ตามสวนนะครับ ชมบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติของ วิถีชาวเกษตรนะครับ ก็มีชาวสวนชาวไร่เข้ามาร่วมทำบุญ การบริจาคการให้ ทานแก่ คณะ พระภิกษุสงฆ์นะครับก็เป็นการสมทบนะครับ ช่วยอนุเคราะห์ใน รายจ่ายของพระสงฆ์ ในโครงการ เดินจาริก เที่ยวไป เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ขนาดว่า เดินอยู่ในไร่ในสวนนะครับ ก็ยังมี ศรัทธานะครับญาติโยมนะครับ ที่ได้เห็นนะครับก็มีความเลื่อมใสความศรัทธา ก็อยากมานะครับมาทำบุญนะครับ แต่ละเส้นทางที่ คณะครูบาอาจารย์ได้ไปก็จะ ได้เห็นบรรยากาศของชาวพุทธแบบบ้านๆนะครับ ได้ร่วมทำบุญ การให้น้ำบ้างการ ให้อาหาร เป็นการให้ทานนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรแม่ชีนะครับก็ร่วมบุญกันไปนะครับ ตามวิถีแบบบ้านๆนะครับมีอะไรก็ มาร่วมทำนะครับตามกำลังศรัทธา เอฟ ซี สายบุญท่านใดนะครับที่ได้พบเห็นนะครับอย่างที่บอกกล่าวไปในช่วงแรกนะครับว่า ถ้าพบเจอคณะ พระ จาริกธุดงค์นะครับได้ผ่านที่ บ้านท่านก็ดีหมู่บ้านท่านก็ดีอำเภอท่านก็ดีถ้าเห็นก็ควรอนุเคราะห์นะครับ ช่วยอนุเคราะห์ท่านนะครับเช่นการ ถวายน้ำดื่มถวาย ภัตตาหารนะครับ เพราะว่าน้ำดื่มและอาหารนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการเดิน จาริกธุดงค์นะครับเพราะต้องใช้กำลังนะครับ เงินทองนี่ก็ไม่ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง ให้เพราะว่าบางท่านบางรูปท่านก็ไม่รับ ปัจจัยนะครับก็จะรับแต่น้ำดื่มและอาหารนะครับแต่บางรูปบางท่าน เราก็ไม่รู้นะครับ ว่า เขามาแบบไหนนะครับแต่ถ้ามาลักษณะโครงการแบบนี้ก็สามารถนำปัจจัยถวาย ร่วมบุญได้นะครับเพราะว่าเงินปัจจัยเหล่านี้ก็จะ ช่วย อนุเคราะห์ในโครงการซื้อของต่างๆที่ขาดแคลนก็อย่างที่บอกนะเช่นน้ำบ้างอาหารบ้างยารักษาโรคนะครับ หรือว่าจะเป็น เครื่องนุ่งห่มก็ดีนะครับ ที่ขาดแคลนนะครับที่ขาดจริงๆใน ช่วงเดินจาริกนะครับก็จะได้นำปัจจัยเหล่านั้นมา ซื้อมาจ่ายกันนะครับ ภายในโครงการเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ ญาติโยมได้บริจาคมา นี่ก็ได้ช่วยพระสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับเป็นอานิสงส์เป็นบุญที่ หาได้ยากเพราะว่าการที่จะทำบุญกับคณะพระหมู่ใหญ่อย่างเช่น การ ที่จะเจอพระธุดงค์จาริกมาหมู่ใหญ่อย่างนี้ก็หาได้ยากนะครับไม่ค่อย ที่จะ มีให้เห็นนักนะครับการทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจและก็ ไม่ได้นัดหมายกันนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับ ไม่ได้เจตนาที่จะทำไม่ได้เจาะจงนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นอานิสงส์ใหญ่ในการทำบุญ ให้กับผู้ ที่มีความเพียรมีขันติ พระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีผู้มาประพฤติปฏิบัตินะครับเดินจาริกธุดงค์นี่ ก็ได้มีอานิสงส์ แรงนะครับทำบุญกับท่านก็ได้บุญ ได้อานิสงส์แรงเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปช่วงนี้ก็เป็นคลิปยาวนะครับ ก็จะประมาณ ยี่สิบสอง กว่านาทีนะฮะยี่สิบสองกว่านาทีนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี สายบุญนะครับรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันร่วมอนุโมทนาบุญนะครับรับชมคลิปจนจบ นะครับก็จะได้รู้ได้เห็นว่าการเดินจาริกธุดงค์ยากลำบากแค่ไหนและไปพักที่ไหนนะครับ ดู สัมภาระของแต่ละรูปแต่ละท่านนะครับไม่ได้เดินตัวเปล่าไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะครับการออกมาเดินจาริกธุดงค์ ต้องใช้ความอดทนความเพียรคือวิริยะนะครับ เดินตากแดดนะครับหิ้วของหนักนะครับอดทนต่อความร้อนนะครับอดทนต่อความหิวอดทนต่อความเหนื่อยนะครับ พระภิกษุผู้บวชใหม่ก็ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติก็เพื่อจะมาดูจิตดูใจมาดูอารมณ์ตัวเองว่ามีความอดทนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าผ่าน การเดินจาริกในโครงการนี้ไปได้ก็โครงการต่อไปก็ไม่ยากนะครับสำหรับพระ ผู้บวชใหม่นะครับแล้วก็ พระ ที่บวชเก่าก็ดีนะครับ ที่บวชแล้วหลายพรรษาแต่ว่าไม่มี ครับไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาทำกิจกรรมออกมาเดินจาริกเป็นครั้งแรกก็จะได้ฝึกนะครับว่า เราบวชมาแล้วเราอยู่วัด อาจจะเป็นบางท่านก็เป็นวัดกินนอนนะครับเราก็ไม่รู้นะครับ ก็ได้ออกมาฝึก มาฝึกมาปฏิบัตินะครับ มาดูจิตดูใจนะครับผม มาสร้างความเพียร การเดิน ในแต่ละวันนะครับก็จะเจอกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันไป นะครับบางวันก็หนาวบางวันก็ร้อนนะครับ บางวันก็บรรยากาศดีไม่มีแดด อากาศดีทั้งวันนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศร้อนนะครับเพราะว่าก็อยู่ในช่วงที่พายุนะครับเป็นช่วงพายุช่วงเช้าจะมีอากาศหนาวเย็นนะครับ พอสายๆก็จะร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็จะ เป็นอากาศแบบนี้มา สามสี่ วันแล้วนะครับ การบริจาคการให้ทานของ สายบุญทุกท่านที่ พบเจอพระภิกษุนี่ก็เป็น กำลัง อย่างหนึ่งที่จะช่วยให้พระภิกษุสงฆ์ผู้ ที่ออกมาเดินจาริกนะครับอาจจะเจ็บป่วยอะไรบ้างก็ได้จะซื้อพวกยารักษาโรคด้วยนะครับปัจจัยที่ท่านให้มาและก็ น้ำดื่มอาหารแห้งต่างๆนะครับก็ได้ใช้ในโครงการนะครับที่ เราเห็นกันอยู่ใน
บ้านป่า
แต่ละช่วงแต่ละวัดที่ไปพักนะครับบ้างก็บิณฑบาต
อำเภอ
ภายในวัดนะครับเรามี
จังหวัดขอนแก่น
การ ใส่ข้าวสงข้าวสารนะครับอาหารแห้งนะครับเพื่อจะได้ นำไป ทำเป็นอาหารให้กับเราพระภิกษุสามเณรแม่ชีและก็ทีมงานที่ไปนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันเป็นการอนุเคราะห์ กิจกรรมดีๆของทางพระพุทธศาสนาก็ เห็นแล้วก็ มีความสุขนะครับเห็น ชาวบ้านแล้วก็ญาติโยมที่เขาศรัทธาพระภิกษุสงฆ์นะครับบางคนบางท่านเนี่ย ศรัทธามากถึงกับ นั่งรถตามมาเลยนะครับ แต่บางครั้ง ก็ไม่ได้ถ่ายให้ได้เห็นเพราะว่า เดินไม่ทันนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อน บางช็อตที่ สวยๆงามๆก็ ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าช่วงเหนื่อยล้าก็ต้องตกแถวนะครับบางทีผมก็ไปเก็บข้างหลังบางทีก็ไปเก็บข้างหน้า นี่นะครับผมช่วงนี้ก็จะมาพักฉันเพลนะครับ พักฉันเพลก่อน หลังจากนั้นก็จะออก นะครับออกเดินทางต่อนะครับเพื่อจะไป พัก ที่ วัด อะไรนะวัดโชติการามนะ วัดโชติการาม บ้านโนนสว่างนะครับ แต่ที่นี่นะครับเป็นวัดสิริชัยมงคลนะครับที่ ได้มาพัก ฉันเพลพัก ชั่วคราวหลังจาก ที่เดินทางมาตั้งแต่เช้านะครับก็จะมาพักฉันเพล ที่นี่นะครับผม ก็ได้ความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสนะครับ ท่านก็ใจดีให้ที่พักนะครับ ได้มาอยู่พักฉันเพลนะครับ จากที่ ฉันเพลเสร็จนะครับก็จะออกเดินทางต่อ เพื่อมุ่งหน้า ไปยังวัดโชติการามนะครับ ก็อยากจะให้ได้เห็นนะครับว่า วัดที่จะไปนอนพักในวันนี้คืนนี้นะครับสวยงามแค่ไหนรอติดตามรับชมได้นะครับผม เพราะว่า คลิปนี้อาจจะยาวแต่ก็ ตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำตั้งใจถ่ายมาให้ ได้รับชมไม่อยากจะให้ขาด ช่วงขาดตอนนะครับ บางท่านอาจจะดูแป๊บๆมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับคือคุณไม่ คุณก็ไม่ได้รู้ว่า เรื่องราวในคลิปมันเป็นยังไงนะครับก็อยากจะให้ดูให้จบนะครับ เผื่อว่า จะได้พูดคุยกับเพื่อนได้รู้เรื่องนะครับ ถ้าไม่ดูให้จบก็คุยกันก็ไม่รู้เรื่องเวลา ที่ว่า มีคนถามนะครับ การจาริกธุดงค์เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับพระภิกษุสงฆ์ก็ไปกันยังไงนะครับพระภิกษุสงฆ์เขาไปกันยังไงเขาเป็นหมู่คณะหรือว่าไปเดียว นะครับหรือว่าไปเป็นโครงการนะครับก็อยากให้ดูอยากให้รู้จะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็คงจะให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับ ได้ดูได้ชมภาพบรรยากาศนะครับช่วงนี้คือช่วง บ่ายโมงนะครับ แดดก็จะร้อนๆนะครับ บรรยากาศ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในบางที่บางจุดเราก็ ไม่สามารถที่จะ ห้ามเสียงรบกวนได้นะครับเพราะว่าอย่างเนี้ยที่มาบันทึกเนี่ยก็ต้องหลบมุมนะครับหลบมุมเพื่อมาบันทึกหาที่สงบที่สุด บางที่ ที่พักก็ต้องหลบจากเสียงคนนะครับไปบันทึกเสียงในห้องน้ำบ้างนะครับบางทีก็ไปบันทึก ในอุโบสถบ้างในศาลาบ้างเพื่อจะหลีกเล้นเรื่องเสียงดังแต่ก็ไม่พ้นนะครับ เพราะว่าการที่จะไป บันทึกเสียงเงียบๆหาหาได้ยากครับเพราะว่าสถานที่มัน ก็ เจาะจงไม่ได้นะครับมันต้องการที่เงียบ บ้างก็เสียงคนนะครับ บ้างก็เสียงรถนะครับ บ้างก็เป็นเสียงสัตว์นะครับมันก็ หลีกไม่ได้นะครับกับของแบบนี้ก็ต้อง จำใจนะครับถ้าเราไม่บันทึกไม่ส่งคลิปนะครับ งานเราก็จะเต็มในเครื่องนะครับ ในวันที่บันทึกนี่ก็คือแบบได้ล้างข้อมูลไปสองรอบแล้วนะครับเพราะว่าข้อมูลเต็มนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าการทำคลิปการไปถ่ายคลิปเนี่ยยิ่งเป็นนอกสถานที่แบบนี้นะครับที่พักเราไม่แน่นอนนะครับ ต้องขอบอก เอฟ ซี สายบุญให้ได้เข้าใจนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญที่ให้การรับชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้เป็นกำลังใจตลอดมานะครับและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะครับและก็อย่าลืมนะครับผมอยู่เป็นกำลังใจกันจนจบโครงการนะครับในช่วงคอนเทนต์ช่วงนี้นะครับผมก็ติดตามพระภิกษุสงฆ์เกี่ยวกับพระนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของพระสงฆ์อยู่นะครับ เมื่อหมด ช่วงคอนเทนต์ช่วงนี้ก็คงจะต้องไปทำ คอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ ก็อย่างที่ ได้ตั้งชื่อ ช่องนะครับไปสปะเดอร์นะครับก็จะทำ ทุกเรื่องราวไปทุกที่นะครับเห็นอะไรก็จะถ่ายทำให้ดูเจอกิจกรรมอะไรดีๆก็จะนำมาเสนอนะครับและช่วงนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับได้รับชมภาพบรรยากาศกันแบบยาวๆนะครับผม รับชมแล้วก็รับฟังเสียงดนตรี เพราะๆไป ด้วยกันนะครับ